สวัสดีจ้าแม่สินจ้า ตามที่มีกระแสข่าวนะคะออกมาว่าวันที่10นี้จะมีการจ่ายเงินของกลุ่มผู้เปราะบาง3กลุ่มนะคะคือผู้สูงอายุ เด็กแรกเกิดและก็ผู้พิการนะคะตามที่มีกระแสข่าวนะคะออกมานะคะว่าวันที่10นี้จะมีการจ่ายเงินนะคะอันนี้แม่สินก็ไปตรวจสอบมาแล้วนะคะแล้วก็ไปหาข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันทุกคนนะคะ ก็ตามที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการจ่ายเงิน เยียวยา3กลุ่มนี้คือกลุ่มผู้เปราะบางนะคะผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดถึง6ขวบและก็ผู้พิการนะคะจะมีการจ่ายเงินให้ในวันที่10เดือนมิถุนายนนี้พร้อมกับเบี้ยยังชีพหรือเงินอุดหนุนที่จ่ายให้เป็นประจำในทุกๆเดือนนั้นนะคะอันนี้แม่สินไปตรวจสอบมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่าไม่เป็นความจริงนะคะ เนื่องจากขณะนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.นะคะและกระทรวงการคลังกำลังเร่งกำหนดหลักเกณฑ์ให้ละเอียดครบถ้วนนะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทนี้นะคะยังไม่มี ความชัดเจนนะคะว่าจะมีการกำหนดในการจ่ายเงินวันที่เท่าไหร่ของเดือนนี้นะคะ ก็ต้องรอการประกาศหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนออกมาจากพม.นะคะหรือว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะกับกระทรวงการคลังณตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังประชุมนะคะแล้วก็หารือกันนะคะเพื่อจะไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนนะคะและก็ให้ชัดเจนที่สุดนะคะอันนี้แม่สินก็เลยนำข้อมูลนี้มาฝากนะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต7นะคะอันนี้แม่สินก็ไม่ได้คิดเองมโนเองนะคะแล้วก็แม่สินก็ไปหาข้อมูลมาเพราะว่ามีผู้ชมก็ถามเข้ามานะคะว่าจะได้รับเงินในวันที่10นี้จริงไหมนะคะตามที่มีกระแสข่าวตามสื่อต่างๆนะคะแม่สินก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็ได้ข้อมูลนี้นะคะก็เลยนำมาฝากผู้ชมทุกท่านนะคะว่าวันที่10เดือนมิถุนายนนี้นะคะยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะว่าจะมีการจ่ายเงิน 2,000 บาทไหมนะคะก็ต้องรอความชัดเจนจาก กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.กับกระทรวงการคลังยังอยู่ในขั้นตอนนะคะ ที่เขากำลังประชุมกันนะคะเพื่อให้เกิดความรอบคอบที่สุดนะคะมีหลักเกณฑ์ออกมานะคะแล้วก็จะกำหนดวันอีกทีนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่แม่สินรับทราบมานะคะก็เลยนำมาฝากผู้ชมทุกท่านนะคะเพราะว่าผู้ชมหลายๆคนก็อยากจะรู้นะคะว่าจะมีการจ่ายเงินนะคะ เยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนี้ในวันไหนนะคะของเดือนมิถุนายนนี้นะคะณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแม่สินก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็มีกระแสข่าวต่างๆนะคะว่าภายในวันที่10นี้นะคะจะมีการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะพร้อมกับเบี้ยยังชีพหรือว่าเงินอุดหนุนประจำเดือนนะคะแต่ยังไม่มีความชัดเจนนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะแม่สินก็จะไปหาข้อมูลมานะคะถ้ามีความชัดเจนเมื่อไหร่แม่สินก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกหนึ่งครั้งนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันแม่สินก็นำเสนอคลิปวิดีโอคละๆกันไปยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ